สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube ครับ สุขุมสุคนนะครับ และก็ทางเพจระน้อยลำเพลิน Official นะครับ อุ้ยให้ไหม พี่อยากย้ายมาอยู่นี่จังเลย แม่ไก่ไปไหนวะ
หนีหนีอย่ามาอยู่ไกลกูอยากไล่
อ๋อนี่ก็อยู่นี่เหรอ
จับมือล่ำอยู่เลยกูก็อยากไล่เพียงเหล่านี้นี้
ย้ายได้ไหมล่ะ
ไม่แต่ถ้ารู้ว่าอยู่นี่ก็จะไม่อยู่ไง
เออดีดีเรา
จริงๆก็จะไม่อยู่
นี่นี่ฉันอยู่นี่อย่ามา ไม่ต้องมา
ไม่มา
เออบ่ต้องมา
ย้ายก็ได้พี่มาอยู่นี่นะ
บออยากไล่ มันเหม็นของน้ำ
บอ กินอะไรน่ะ
ออมโลกเกาค่ะ
<laughs> ออกมาเลยนะ
ออมโลกเกาค่ะ เกลือนะคะนี่ไม่ใช่แป้งนัว ออมโลกเกาค่ะออมโลกเกา
วันนี้เป็นอ่อมแล้วไม่ผัดเหรอ
แล้วตรงนี้มีใครอยู่ไหมพี่
มีผงชูรสไหมอ่ะ
อันนั้น ไอโอดีนค่ะ
เหรอ
แป้งนัวกำลังลง
มันน่าจะตกอยู่แล้วนี่ว่า
เทให้หน่อย
เอาไป
เทใส่ยัง
ฉันจะใส่แป้ง
เร็ว
ไม่
ๆ
ไป ไปเลยละน้อยไปเลย
หาแม่ไก่ก่อน
นี่เราตามกันเบอร์ทุกคนเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่ใส่แล้วจะเทใส่แล้วนะ รู้นะว่าจะใส่เครื่องห่อนะ รู้แล้วนะว่าจะใส่เครื่องห่อนะ มันจะจืดไหมอ่ะ เปียกเหรอหรืออะไรซักเหรอ บรรยากาศก็ถือว่า <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ปลอดฝนแน่ๆ ปลอดฝน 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 นี่นะครับ อันนี้งานอีหยังนอนี่นอ นี่งานอะไรอ่ะ วันเนี้ย ดูทุกคน เวทีใกล้สิ 100% แล้วครับ วันนี้บรรยากาศโอเคนะครับ ตกแฮง จะเล่นคือเก่า เอาเต็นท์ขึ้นไปเล่นคือมื้อนั้น เพราะว่าหลังเวทีน่าสิบ่จื้นนะครับ หลังเวทีน่าจะไม่จื้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นหญ้านะครับ หลังเวทีก็บ่จื้นนะครับ สถานที่วันนี้โอเคนะ โอเคมากๆ เลย เพราะว่ามันเป็นหญ้านะครับ สถานที่เป็นหญ้ามันโอเคนะครับ ใส่แล้วเหรอ รู้แล้วเห็นแต่ซองน่ะ
ใส่แล้ว
ไหนซองเมื่อกี้อยู่ไหน
เก็บแล้ว
ไม่ใช่เก็บหรอก เก็บเข้าถังขยะนะสิ มันหมดแล้ว
ไม่ ใส่ถังนู่น ถังขาวนู่น ไม่ปานนั้นดอก โอ้โห หยาบ
ยุ้มใส่เลย
ฮะ มันก็ได้นะ จ้า มันก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเนาะแม่ เที่ยวเฮ็ดเที่ยวเซาเอา
ขับรถเองพร้อม นี่นะครับทุกคน
หวังว่าจะไม่ตัดเงา
เอกเหรอ ใช่ มันไปอยู่นู่น ไม่ไปก็ได้หรอกอยู่นี่แหละ จะได้ไม่ต้องย้าย เดี๋ยวไปดูก่อนนะแม่ เราต้องหาชายคานะครับ เพราะว่า ฟ้าฝน มันก็ค่อนข้างที่จะ ไอ้นั่นไอ้นี่อยู่นะครับ ก็เป็นธรรมดาล่ะ เว้าตามความจริงโลดว่ามันหน้าฝนนะครับ หวัดดีอ้าย
สวัสดีครับ
กินข้าวไป
กินแล้วครับ
มันหน้าฝน เราต้องยอมรับว่ามันหน้าฝนนะครับ ต้องเตรียมพร้อมทุกๆสถานการณ์นะครับ เตรียมพร้อมทุกๆสถานการณ์เลยนะครับ ว่ามันอาจจะตกหรือไม่ตกนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นล่ะนะครับ งานนี้น่าจะเป็นงานวิกนะครับ แล้วตกบ่ตกก็เล่นคือเก่า เล่นคือเก่านะครับ พื้นไม่ดีอ่ะตรงเนี้ย พื้นไม่ดี นี่ไง มันเป็นห้องน้ำนี่ไง เออ นั่งข้างล่างก็ได้ ไม่เป็นไร นั่งข้างล่างก็ได้ นะครับ พี่น้องบัตรกลุ่มปิดครับ อย่าลืมนะครับ 12 วันนะครับ 700 บาทนะครับ เดี๋ยวลงกทมนะครับ แขกรับเชิญมากมายเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นมาร์ค ศิวพันธ์ นุ่นธิดาพรนะครับ น้องเหมยนะครับ ใครอีกเยอะแยะ เด่นชัย วงศ์สามารถ หลายคนนะครับ หลายคน หลายคน โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ